ขนลุก เป็กกี้ อธิษฐาน ปู่พญานาค ขอให้เจอสิ่งที่ควรเห็นสุดท้ายเจอเต็มๆ จากประเด็นร้อนสุดดราม่าของพิธีกรชื่อดังอย่าง เป็กกี้ศรีธัญญา ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งปิดฉากชีวิตคู่กับอดีตสามีเด็ก หนุ่มถากูล หลังคนหากันอย่างยาวนาน และแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาเพียงแค่1 ปีก่อนจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กัน ซึ่งสาเหตุในการเลิกกันในครั้งนี้ เธอนั้นก็ได้บอกว่า เป็นเรื่องที่ยอมกันไม่ได้ จนถึงขั้นที่ต้องบอกเลิกกัน ซึ่งทำให้เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างออกมาคาดเดาสาเหตุการเลิกของเป็กกี้ และถากูลว่ามีแค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้น ล่าสุด เป็กกี้ศรีธัญญา ได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉ ทางช่อง GMM 25 โดยเธอนั้นได้ออกมาเล่าว่า หลังโสดร้องไห้ไปเลย2 วันไม่ให้ใครเห็นเพราะต้องทำงาน10 กว่าปีมีความทรงจำดีๆเยอะ แต่ไปต่อกันไม่ได้ก็คิดว่าอย่าทนทรมานอีกเลย ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตดีกว่าถามว่ายังมีคุยกันบ้างไหม ตอนนี้ไม่ได้คุยแล้วเรื่องราวมันมีปัญหามาเรื่อยๆสักระยะแล้วมีปัญหาตูมหนึ่ง ก็เลยคิดว่าเราจะเอายังไงถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ต้องให้อภัยให้ได้หมดถ้าอภัยไม่ได้หมด ในใจจะคิดว่าเขาไปไหนไปทำอะไรเพราะเราเป็นคนให้อภัยคนได้ยาก ต่อมา มดดำคชาภา พิธีกรได้ถามว่ามันเป็นเรื่องที่ช็อกใช่ไหม ซึ่งทางด้าน เป็กกี้ ก็ยอมรับว่า ช็อกมันมีเรื่องบางเรื่องที่ผู้หญิงไม่สามารถให้อภัยได้ มีไม่กี่เรื่อง เป็นเรื่องที่เป็กให้อภัยไม่ได้เท่านั้นเลย เราให้อภัยไม่ได้จริงๆ เราไตร่ตรองแล้ว เราก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ตั้งหน้าตั้งตาสร้างครอบครัว ส่วนเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นหลัก ถ้าคนที่เรารัก เราให้อิสระเลย คุณใช้จ่ายเท่าไหร่ไม่ซีเรียสเลย และสำหรับเรื่องอดีตสามีปั่นจักรยานจนงอนนั้น ยอมรับว่าช่วงแรกที่เป็นก็ปรับจูนมาสักพัก และตามมาเป็นเรื่องอื่นๆด้วย นอกจากนี้ เป็กกี้ยังได้ทั้งเล่าเรื่องไป ถ้ำนาคา โดยบอกว่า เพราะเห็นมดดำเลย มีคนทักหลายคนเห็นเป็กว่ายน้ำในสระมรกตสีเขียว เคยไปบูชาพญานาคหรือยัง อธิษฐานจิตถ้าเป็นลูกหลานพญานาคขอให้เป็กมีงานที่บึงกาฬและจากนั้น2 อาทิตย์ ก็มีคนจ้างไปทำงานบึงกาฬเราดูคลิปมดดำหมดเลยทำอะไรยังไงไปถ้ำนาคาแล้วมานอนอธิษฐาน ปู่ถ้าลูกมีบุญให้เจอคนที่ทำพิธีถูกต้องไปกินแหนมเนืองเจอคนที่ทำพิธีให้มดดำยืนอยู่หน้าร้าน เลยได้ไปบวงสรวงกลางแม่น้ำโขงทริป perfect กลับมาดีมากตอนที่จะมีเรื่องนี้ก็อธิษฐานจิตกับปู่ว่าถ้าไม่ใช่ถ้ามีเรื่องไม่ดี ถ้ามีอะไรที่ควรเห็นขอให้ลูกได้เห็นแล้วไปไหว้ย่านาคขอให้ลูกได้เห็นถ้าไม่ใช่คู่แท้ อะไรที่เป็นพยานอันตรายถึงลูกขอให้ลูกได้เจอซึ่งสุดท้ายเธอบอกว่าเดือนหนึ่งเท่านั้นปัง ปังปังปังทุกอย่างเฉลยแบบฮู้เห็นทุกอย่างแบบเฮ้ยขนลุกจริงๆ จากไม่เคยเป็นสายมูอะไรเลยต้องเชื่อ